ตลาดสดพระราม ร่วมด้วยช่วยขายโดย ยาสีฟันไฮเฮิร์บ Day and Night Care
อ้าวก็ตั้งใจ
เอ๊ะนี่คืออะไรเราจะแต่งงานกันเหรอคะพี่
เออใช่
ฉันสั่งฉันขอ
ขาวด้วย
ใช่คะ
อ๋อหนูแหม่มขอ
อยากรู้ว่าเมื่อไหร่จะได้ยินเพลงนี้ในงานแต่งงานก้อยกับตูน
อ๋อ เฮ้ยหนูก็นึกว่าพี่หนูแหม่มจะแต่งงานอีกรอบนึง
เอาไงดีคะเอาไงดีคะ
ก็ขอไปวิ่งก่อน ตอบแทนพี่ตูนเลย
ไปทางวิ่ง
ขอไปวิ่งก่อน
เอาล่ะเมื่อไหร่
ไม่รีบ
เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นชุดเราจะแขวนรอไว้แน่นอน น้องก้อยได้ไปตกหลุมรักการทำอาหารของเชฟแล้วเพราะฉะนั้นเราไปฝึกกันต่อดีไหมจ๊ะ
ได้เลย
อ้าวพาค่ะพาน้องก้อยไปเลยไปฝึกเทคนิคให้แพรวๆ
ขาหมูเยอรมันนอกจากจะกินกับน้ำจิ้มชั้นเยี่ยมแล้วเชฟอ้อยังดัดแปลงให้เข้ากับเมนูอื่นๆอีกสารพัดค่ะอย่างวันนี้เชฟจะทำส้มตำขาหมูเยอรมันให้สาวก้อยได้ลองชิมดู
เริ่มจากกระเทียมพริกนะครับ
ใส่หมดเลยไหมคะ
3 กีบพริกสัก3 เม็ด4 เม็ดก็ได้ครับ
ใส่หมดเลยได้ไหมคะ
ครึ่งนึงก็พอครับแล้วก็ถั่วฝักยาว แล้วตำก่อนครับ
ตำจนทุกอย่างได้ที่ก็ใส่มะเขือเทศลงไปตามด้วยซอสส้มตำตำรับเชฟอ้อบีบมะนาวตามลงไปเส้นมะละกอโยนลงไปมีอีกหนึ่งอย่างค่ะที่เชฟอ้อบอกว่าเข้ากันดีกับส้มตำนั่นก็คือเส้นฟักทองนั่นเอง
ทำไมถึงใส่ฟักทองอะคะ
เพิ่มสีสันใช่ครับเพราะว่าฟักทองนี่เป็นผักที่ทานดิบได้นะครับแต่บางคนก็ไม่รู้ว่าทานได้
ค่ะ
นอกจากจะสีสวยแล้วคุณค่าทางอาหารยังเพียบอีกนะคะ
มันสูงๆขึ้นมาสีสันน่าทาน
อร่อยมากเลยค่ะสุดยอด
ต้องบอกว่าความแซ่บของส้มตำเนี่ยมันเข้ากันได้ดีจริงๆกับขาหมูเยอรมันที่เนื้อนุ่มหนังก็กรอบกรอบจากส้มตำเชฟบอกยังไม่พอขอต่ออีกหนึ่งเมนูแซ่บๆให้น้ำลายไหลกันรัวๆกับเมนูขาหมูเยอรมันราดน้ำปลาค่ะ
ใส่ครึ่งเดียวพอ
ครึ่งเดียวนะคะ
ครับ
ถั่วเท่าไหร่คะ
ครับใส่หอมแดงแล้วก็ใส่ซอสขาหมูเยอรมัน
ประมาณ5ช้อนนะคะ
ครับ
แล้วก็คลุกเคล้าให้
เข้ากันครับ
คลุกเคล้าจนได้ที่ก็จัดจานวางเคียงขาหมูเยอรมันสวยงามเด็ดสุดก็อยู่ตรงซอสน้ำปลาที่เชฟจะเอาน้ำปลาไปเคี่ยวกับน้ำตาลปี๊บให้เหนียวค่ะแล้วก็เอามาราดลงบนขาหมูให้ฉ่ำชุ่มลงไป
เปรี้ยวหวานลงตัวเป๊ะมากๆนะคะ อร่อยมากเลยค่ะเชฟชอบเมนูนี้สุด
ๆวันนี้สาวก้อยดู enjoy enjoy eating ทีเดียวฟินตั้งแต่ต้นจนจบค่ะและตั้งแต่จานแรกจนจานสุดท้ายเราก็สังเกตเห็นว่าเชฟอ้อเนี่ยตั้งใจทำทุกเมนูอย่างละเมียดละไมเชฟอ้อบอกว่าอาชีพเชฟเนี่ยอยู่ในสายเลือดจะทำอะไรก็ต้องทำให้ดี
เส้นทางของการเป็นเชฟเนี่ยเป็นยังไงมายังไงถึงได้มาเป็นเชฟ
ตอนนั้นเป็นผู้ช่วยกุ๊กก่อนเริ่มงานที่ภูเก็ตนะครับโรงแรมเลอเมริเดียนภูเก็ตนะครับแล้วก็มาอยู่ที่โรงแรมแชงกรีล่ากรุงเทพนะครับแล้วก็ย้ายมาที่โรงแรมฮิลตันปาร์คในเลิศ
โอ้อยู่แต่โรงแรมแบบมีชื่อเสียงแล้วก็ในตัวเมือง
แล้วก็เราก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากเชฟต่างๆนะครับแล้วก็สนใจตั้งใจทำงาน
จากการได้ทำงานกับเชฟเก่งๆทำให้เชฟออเก็บเกี่ยวประสบการณ์จนสามารถขึ้นแท่นเป็น Executive Chef ได้ในที่สุดค่ะแต่เชฟออก็เลือกที่จะหยุดเส้นทางสายเชฟเพื่อหันมาทำธุรกิจเป็นของตัวเอง
อยากทราบความรู้สึกของเชฟที่เคยใส่ชุดเป็นชุดเชฟประจำตำแหน่ง อยู่ในโรงแรมระดับ5ดาวแต่ว่าวันนี้ ความสุขของการได้มา ยืนขายขาหมูด้วยตัวเองยืนอยู่ในตลาดความรู้สึกมันต่างกันมากไหมคะ
ก็ต่างกันเยอะครับเรามีอิสระในการทำงานมากขึ้น
เขาเรียกว่าอิสรภาพทางใจค่ะอาหารของคุณมีคุณภาพและเราตั้งใจเราใส่ความรักลงไปในสิ่งที่ทำรับรองว่าไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนลูกค้าก็ตามมาหาเรา เหมือนอย่างที่เชฟอ้อเป็นอยู่ทุกวันนี้นะคะ
และเพราะความใจดีที่สละเวลามาสอนมือใหม่หัดขายตลาดสดพระราม 4 ขอมอบซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์ให้1ลังค่ะ
นอกจากขาหมูแล้วเชฟยังคิดเมนูใหม่ๆขึ้นมาอีกนะฮะ
เชฟดูจากอายุแล้วอ่ะยังไม่น่า retire เสียดายไหมเหมือนกับอนาคตเราก็กำลังไปได้สวยนะ
ตอนแรกก็เสียดายครับแต่พอออกมาแล้วได้มาทำอย่างเงี้ย ไม่เสียดายแล้วเพราะว่าเราได้ใกล้ชิดครอบครัว
พี่ก้อยค่ะเห็นบอกไว้ว่าเอาไปให้พี่ตูนชิมพี่ตูนบอกว่าขาหมูเยอรมันนี่ผ่านไหมคะ
อร่อยมาก
เชฟคะเดี๋ยวฝากไปให้พี่ตูนหน่อยนะคะอ้าวขอบคุณเชฟค่ะขอบคุณเชฟค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณครอบครัวเชฟค่ะขอบคุณน้องก้อยด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ที่แวะมาเยือนขอบคุณเชฟด้วยค่ะอีกทีนึงเชฟขอบคุณค่ะ
สนับสนุนช่วงมือใหม่หัดขายโดยซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์ สุดยอดร้านคุณภาพสนับสนุนโดยคาเนชั่น
โคติมคาเฟ่จังหวัดสมุทรสาครมีไอศกรีมโฮมเมดหลากหลายรสชาติเป็นตัวชูโรงแถมยังมีเมนูเก๋ๆมาให้ลูกค้าได้เลือกกินคู่กับไอศกรีมด้วยนะครับตัง
ตกแต่งร้านเรียบง่ายโทนสีขาวสว่างกับเก้าอี้ไม้สีอ่อนให้ความรู้สึกอบอุ่นและผ่อนคลายได้ดีจริงๆครับ
สังเกตความอร่อยต้องสังเกตที่ตรงนี้
ที่ร้านมีแต่เมนูเก๋ๆนะครับ
ใช่แล้วครับเราใส่ไอเดียสร้างสรรค์ลงไปในทุกเมนูอย่างโกโก้ทาวเวอร์วัฟจานนี้ต้องลองนะครับเราจะเสิร์ฟวาฟเฟิลมาในจานแล้วเพิ่มความเข้มข้นหวานมันด้วยครีมเทียมข้นหวานคุณภาพเยี่ยมโรยด้วยผงโกโก้เข้มข้นตกแต่งด้วยซีเรียลและ crumble ตามด้วยไอศครีมโฮมเมดและวิปปิ้งครีมสุดท้ายเพื่อเพิ่มความอร่อยก็ top ด้วยครีมเทียมข้นหวานอีกครั้งครับ
วัฟเฟิลฉ่ำหวานตัดกับรสเข้มข้นของโกโก้ กินคู่กับไอศกรีมโฮมเมดอร่อยลงตัวจริงๆครับ อร่อยครบมาตรฐานคาร์เนชั่นผู้สร้างสรรค์หลากเมนู รับผลิตภัณฑ์คุณภาพไปเลยครับ
บรรเลงทุกความอร่อยล้ำหวานมันด้วยคาร์เนชั่น ตลาดสดพระราม 4